สวัสดีครับวันนี้เรามาชม พระหลวงพ่อกวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ พระรอดมือโต นะเนื้อดินดำนะผสมผงใบลานนะ นี่เป็นพระรอดมือโตพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลาง นะ มี หน้าตานิดนึงนะฮะมือก็จะโตชัดเจนนะครับ เอกลักษณ์ก็คือ ของพิมพ์กลางนะครับนะ ใบโพด้านนี้จะมี1 2 3 เม็ดนะครับนะ3ใบส่วนด้านนี้จะมี4นะครับ1 2 3 4จะมี4ใบนะครับนะ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ จะขยายให้ดูนะครับ เนื้อก็เป็นเนื้อดำนะฮะ ดำ ขยายมากไม่ชัดเท่าไหร่ ชัดไหมชัดไหม ส่องดูซูมดูหน่อยนะครับส่องดูหน่อยนะครับ อันนี้คือเนื้อนะฮะเนื้อของท่าน มันดูเม็ด โพนะครับซุ้มโพนะฮะ ชัดนะฮะ มือก็จะโตนะฮะ มีสองชั้นนะ ปานมาวิชัยนะครับปางมารวิชัย เนื้อเกินตรงนี้นะครับนะ มีชายจีวรนะฮะตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนื้อนะครับ เนื้อดำ อาจจะมีลายนิ้วมือหลวงพ่อกวย กดพระไว้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เหมือนพระรอดนะฮะเหมือนพระรอดนะก็จะมีรอย นิ้วกดแล้วก็หยิบจิกพระขึ้นมาจากแม่พิมพ์ด้วยนะครับ ออกดำแต่นวลขาวขาวนวลนะฮะ ด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างนะครับ รอยดึงพระขึ้นมาจากแม่พิมพ์นะครับ รอย เรียกว่ารอยผมหวีนะฮะรอยผมหวี รอยผมหวีนะครับ ดึงพระออกจากแม่พิมพ์นะครับ ด้านนี้ก็จะมีแต่มีไม่เยอะนะครับ ส่วนเม็ด โพแถวนี้ก็จะมีแค่3ใบนะครับ3ใบ ฝั่งนี้จะมี4นะครับฝั่งนี้จะมี4 นะ พาดหงายนะฮะพระหัตถ์หงายมือหงายนะครับ ส่วนมือขวานี่ก็จะมือใหญ่นะครับ ไว้กวักเงินกวักลาภกวักโชคกวักตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ นะ จะเป็นนิ้วหัวมือออกมาชัดเจนนะครับนะ จะมีชายจีวรให้เห็นนะฮะ โอเคครับ นะ พระรอด มือโตพิมพ์กลาง เนื้อดำนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ยุคต้นปี2500นะครับ ทดสอบด้วยแม่เหล็กแรงสูงนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้หลวงพ่อท่านจะ บรรจุ แร่อุกกาบาตแร่ขวานฟ้าแร่เหล็กไหลลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กแรงสูงนะครับเดี๋ยวลองตั้งแล้วลองดูดดูนะครับ ผมจะตั้งให้เฉียงเยอะเลยนะครับผมจะใช้แม่เหล็กแรงสูง นะแม่เหล็กแรงสูงดูดนะครับ นะจะโยกมาเลยนะมานะครับมานะครับ แสดงมี แร่ดังกล่าวตามประวัติการสร้างจริงนะครับ ด้านหน้าด้านหลังต้องมาหมดนะครับ มานะครับโอเคครับผม ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีครับ